คู่ต่อไปเตรียมตัวรอได้เลยครับคู่ต่อไปนี่เป็นคู่ชิงนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับน้องมินตาครับนี่ครับเจ้าบ้านครับจะพบกับ28ปลายบางบิวนะครับโอ้นี่ครับห่างกันแค่2แต้มครับวันนี้น้องมินตานี่เสมอไม่ได้ครับต้องชนะอย่างเดียวครับแต่ถ้าบางบิว28ปลายบางบิวนี่เสมอนี่คือได้แชมป์เลยครับ แล้วก็ โอ้แล้วก็ แล้วก็ โอ้ go go here we go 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 มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ะมาแต่ของเขาโอ้นี่ครับ สิงห์พยัคฆ์ก็มา โอ้นี่จ้ะขยับหนักขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ
ผมจูนแล้วมันจูนไม่ได้อ่ะไม่เหมือนของผมอ่ะ
โอเคครับโอ้นี่ครับสัญญาณเดี๋ยวขอพาไทยเนี่ยวันนี้ปกติจะพากคู่กับน้องชายของวัดนะเจ้าบาสไตรลงนะเจ้าของรายการบาสครับนะ
ใช่ครับ จูนแล้วมันจูนไม่ขึ้นอ่ะ
วันนี้จูนไม่ได้จริงครับไม่นี่
ตอนที่ผมนั่งดูแล้วก็ยอมใจพี่มากเลยวิ่งกันเหมือนวัยรุ่นเลย วัยรุ่นเลย เอ้าแล้วก็เป็นประตูครับโอ้ เป็นจาก พี่ชนาธิปครับจังหวะนี้ครับแทงเข่าเข้าประตูไปเลย
กัน1 2 3 4โอ้โหนี่ต้องบอกว่า ลีกแกลีก แกในเขาเข้าประเทศแล้วก็ go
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 go โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วว่ะมาแต่ของเขาสิงห์พยัคฆ์มาแล้วจ้าโอ้ยครับ
จากพี่ชนาธิปครับ แหมพี่ชนาธิปอีกแล้วครับลุ้นแฮตทริกแล้วตอนนี้ครับยิงไปแล้ว2ประตูคนเดียว
ทักทายพูดคุยกันได้นะน้องบาสนะ
ใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่า น้องวัดนี่ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ FC พี่เพิ่มครับ
พวกเราอายุ 40 ขึ้นทั้งนั้นแล้วนะครับ อะไรหายากด้วย
เหนื่อยก็พักบ้าง
ใช่ครับเหนื่อยพักก่อนผมไม่ไหวผมไม่ออกคนเดียวนะผมบอลมันแรงมันไม่ถึงครับ
บางทีอ่ะ
เปลี่ยน มากัปตันเมฆได้ไหม เสียการของบอล บอลขึ้นทางกราบซ้ายของสนามของสิงห์พยัคฆ์ให้ตัวกลางมาลูกนี้หลุดไหมไม่หลุดอยู่ที่
ทดเวลาการแข่งขัน2 นาทีต่อจากนี้ไป แล้วก็โอ้โหเซฟโคตรเซฟโคตรเอาแล้วก็ go เซฟ โคตรเซฟ go go โอ้โหนี่ครับขยับหนีออกไปเป็น4-2นะครับ โอ้โหนี่รับถ้วย คู่ที่3นะรับพร้อมๆกัน โอ้แล้วไหวเปล่าพี่เจ็บไหวเปล่าวะ โอ้โหนี่ครับผมเป็นห่วงมากเลยนะอาไหม แล้วปิดเข้ามาทางซ้ายโอ้โหเราจะมาให้ที่บางกีโอ้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันนะครับโอ้นี่ครับจับไม้จับมือครับมิตรภาพเหนือชัยชนะครับอ่ะแน่นอนที่3เป็นสิงห์พยัคฆ์ครับ